ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็วันนี้จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะก็จะเป็นตู้แอมนะครับผมนะตู้แอมอะคูสติกนะครับผมนะขนาดเล็กนะครับผมนะก็จะตัวนี้จะเป็น ตัว 15 วัตต์นะครับผมนะขนาดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะจะไม่ใหญ่มากนะครับผมนะ นี่เลยนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมนะด้านหน้าด้านข้างนะครับผมนะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวก็จะมี ส่วนการใช้งานนะครับผมนะจะมีตามนี้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะมี volume นะครับผมนะมีเบสนะครับผมนะปรับทุ้มกลางแหลมได้นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะสามารถเลือกปรับเอาได้เลยนะครับผมนะมีช่อง aux นะครับผมนะสำหรับไว้เสียบโทรศัพท์มือถือเพื่อเอาเสียงเข้านะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ช่อง phone นะครับผมเราเอาไว้เสียบกับหูฟังนะครับผมหูฟังมอนิเตอร์หรือหูฟังทั่วไปก็ได้นะครับผมนะก็ถ้าหูฟังเป็นหัวแบบนี้นะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับถ้าเป็นหัวเล็กก็สามารถใช้หัวแปลงได้เหมือนกันนะครับผมนะตรงนี้จะเป็นinput นะครับผมไว้เสียบกีตาร์เข้านะครับผมนะใช้งานง่ายๆนะครับผมนะก็ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมนะ เจ้าตู้แอมตัวนี้นะครับผมตู้แอมกีตาร์โปร่งนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะตู้แอมอะคูสติกนะครับผมนะขนาด 15 วัตต์นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะหรืออยากจะมาดูสินค้าที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะก็จะมีเสียงให้ฟังคร่าวๆนะครับผมนะท้ายคลิปนะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ